พอแล้วพอแล้ว
ยากยากยาก
แดงขาลาย
มายายยาย
มามาใหญ่มากพ่อใหญ่มา
เริ่มเด้อ
สุดยอดเลย
ไม่ลงตัวนี้เลย
ข้างหลังน้ำพร้อมอีกนึง
เอาเลยเนาะ
งามแหงเอาเลยนะ
ปลา
หูขา
โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ เอ้า
งามแห้งเนาะ
นั่น
งามแห้งเนี่ย
สุดยอด
ตาแสบแห้งขนาดเลย
ดอกไง
อ่อนๆเลยเนาะ
ดอกไงเพิ่นเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุบุสุขคนจ้ะมื้อนี้บ่ฝนสะเดือนสามนาพาด้วยกับพามาเลาะ เบิ่งอันเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ตรงวันที่ 21 เมษายน 2568 จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวปลุนในบพลสาวเดือนนะครับผมหมานหมานเนาะ มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่ขั้วนวัดพระลุยคือเก่าเด้อครับผม
ค่ะ
ผู้นำทางคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ไปไปลุยกันครับผมสิหมานเฮ็ดหยังเนาะ
ไปค่ะ
ครับผม หน้าของเบิ่งหยังนี่
โอ้โห ขออนุญาต
นั่นสุดยอดเนาะขา โอ้ย
เอาเลยบ่
เอาเลยตัว
มา โอ้
ย งามคักไปนี่
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ้งแดงขามเด้อจ้ะเห็ด
ขาตันเลย
แม่น
สมบูรณ์แฮง
เป็นสีขาม อ้าว
รสชาติแซ่บหวานคือกันเนาะ
จ้ะ
แซ่บหวานคือกันเด้อครับผม
แม่นครับ แม่นครับว่าจ้ะ
ไปหาเบิ่งเฮาตรงนี้ละ
ว้า อุ้ย พ้อแต่เช้าเลยจ้ะ หมานแล้ว
อุ้ย เห็ดละโงก อุ้ย คืองามแท้
แม่น
เบิ่งตรงนี้ไข่นี่ยังนี่
บ่
สุดยอดเลย
เอาเลยเด้อค่ะ
มีไข่บ่เนี่ย
เอาทิ้งนั่น
มันเป็น
โอ้ ไข่ ยุงกัด โอ้
ยุงหลายแฮงเนาะ
สาวเดือนพ้อแล้ว อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย กำลังพ้อดอกหนึ่ง แดง มาค่ะเด้อ พี่ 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 มีบักย่าง โอ้ย ว่าแต่เห็ด
อุ้ย โห นี่พ้อเป็นหมู่เลย ได้ อุ้ย
เพชรเป็นไงคะ พอแล้ว
อยู่ใต้ท้องเนาะ
วายบ่แม่น
อุ้ย น้อยก็มี อันที่ดอกน้อยๆนะ ดอกน้อยๆนะ
ไหน
เออ โอ้ย ตาเนาะ พอมา
อยู่แต่ตอเขาก็แนมบ่ออกเนาะ
แนมยากนะ
สี
อุ้ย เป็นแถวเลย
เออ
อุ้ย ฮอดข้างในอยู่ อุ้ย ดอกนี้ ใส่ซองน้ำ
โอ้
เอาเก็บใส่กระต่ายของ
มา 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 มา
เอาไปโลด
เออ เน่าเลย เน่าดิ เน่าดิ
เอาละคุณนะ ข้างในอีก ข้างในอีกดอกหนึ่ง
อุ้ย นี่นี่
เข้าไปบ่ได้ ค่าเครือ
หนามเนี่ย โอ้ย
หมากย่างก็หลายหลาย
ชนิดนี้ขายกับโคน
เนาะ โคนเนาะ เหลืองทองคำ
แดงขาลาย
อุ้ย
พี่น้อง เอาเลยครับผม เอาเลยครับผม พอแล้ว พอแล้ว แดงขาลาย
มายาย
มา มา ยายมา พ่อใหญ่มา
เด้อ เด้อ เด้อ
อุ้ย สุดยอดเลย ข้างหลังน้ำหอมอีกนะ
เอาเลยเนาะ
งามแฮง เอาเลยนะ
ปลา
โอ้ ขา
โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ เอ้า
คนหลายคือเก่า
เออ แดง แดงลาย แดงขา
แดงขาลาย
เอาอันนี้ นี่คือถือ นี่ นี่วะ โอ้
ย งามที่สุดเลย
อืม
พี่น้อง แดงชมพูครับผม โอ้ย บาดมือ
เดี๋ยวเด้อ ได้ แกงได้
ว้าย แกงเสยหวานๆ ได้
ทอง
นั่น ทองเหลือง
หลายมื้อแล้วเนาะ เพิ่นก็อยากสิอันนี้
แม่น อยากสิห่างแน่ครับผม
ทองเหลืองทองคำ
แดงขาลายครับผม กำลังขึ้นเนาะสุดเดือน
แม่นเลย กำลังขึ้น เป็นโฮมเป็นบอน เฮ้ย เน่า
คนเฒ่าเหยียบเห็ดเด้อ คนเฒ่าเด้อ คนเฒ่าสิเหยียบเห็ดอีกแล้วเจ้าเย็น
เออ เหยียบเห็ดเด้อยาย เหยียบเด้อยาย เห็ดแซ่บเด้อนี่
เห็ดแซ่บได้ พูดมากันสี่คนเหมือนเดิม
อุ้ย อุ้ย นี่
นั่นเด้ กำลัง
เน่า หน่อย เขาเหยียบ
ตัวดินจะแข็งแน่
แถวนี้คือว่าแดงที่
<laughs>
มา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 
ไปของพออีกแล้ว
โอ้ ย
ไปล่ะ
ป๊าดมีแต่ดอกงามๆเลย โอ้ลุยเลยชาวเรือน
มามามายายมา
โอ้ ย
เก็บเก็บเก็บ
ป๊าด โอ้โห
อยู่ใต้ต้องก็มีนี่
กำลังขึ้นโอ้ยน้อยเลยพี่พี่ชาวเรือนพี่
เฮ้ย
นะ
โอ้อุ้ยหัวหลุดเลยนี่
นั่นดิอยู่ใต้ต้องกำลังขึ้นเลยตัวนี้
ว้ายพุ่นเด้
โอ้ยเป็นแถวเลย
ระวังเด้อเหยียบเด้อ เอาเนาะอุ้ยงามงามงาม
โอ้ย
เขามือเขาบ่ได้ โอ้ยเสือกยังมีหลาย
ไว้หน่อย
ดอกไม้พกไว้ อ๋อพี่น้อง อุ้ยหมูใหญ่ครับผม โอ้หมูนี่มันไม่น้อยเด้อนี่ โอ้หมูใหญ่แห้ง ป๊าด เป็นแดงๆเลยพี่น้อง
อุ้ย
สุดยอดเลยเอา
อุ้ยพ่อใหญ่พ่ออีกแล้ว
นี่ก็พอทั้งพุ่นเอา
เก็บเก็บเก็บยาย
เฮ้ยสุดยอดเลย
พอแล้วพอแล้ว
แถวพี่น้อง วันนี้ก็ฝ่ามือแห้งเนาะ กล่องคือสิบชัดเลยฝ่ามือแห้ง นี่นะ พุ่นหอดพุ่นเลยข้างหลังเจ้า อันนี้มันอะไรจะจับมัน
อุ้ยขาแม่อุ้ยบ่ได้แล้วมั้งเนี่ย
แถวเลยเนาะ หมูนี่เก็บแบบม้วนเลย
โอ้โห โอ้น้ำแน่น้ำแน่ อุ้ยบ่ได้เลยอายเอาเอาไว้เจือเนาะอายเนาะ อุ้ยอายเนาะขาเห็ดนี่เนาะ
แม่นขาเพิ่นสิผุ
แม่น
เป็นโกน แถวละนั่งข้างในน้ำพุ
เดี๋ยวดูดดูดมวนมวน ให้ได้ให้พอ หมดหรือบ่
หมดแล้ว พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นหยังเนาะให้เบิ่งเบิ่ง โอ้ย
หยาดแล้วหยาดแล้วหยาดแล้ว หยาดแล้วหยาดแล้ว
สุดยอดเลย
เด็กน้อยหยาดเห็ดผู้เฒ่า
นี่
หยอกกันเด้อ
คือแกงกินน้ำกันแหละ
เด็กน้อยหยาดเห็ด
อุ้ยข้างหลังพ่อใหญ่นำ
แม่เบิดล่ะ
โอ้ย แถวไปแถวเลยอุ้ย อุ้ยอย่าเว้าเลยเอเลยเลยพี่ดิ
มาได้คุณยาย
เอา พูดทางหลังกระตาเท่าเรื่องกับแมนแต่ใบใหม่
โอ้ย
ยอดเลย
งามแห้ง มายายมามามาหยาดคอยแน่
มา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  อย่าพ่อใหญ่เกือบเหยียบนะคะ
เร็วเร็ว เร็ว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 
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
มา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  โอ้ย
นี่ ผมมีใหญ่ต้องเก็บหลายๆคน
งามเลย โอ้ย
พี่พี่พี่
อันนี้ได้นั่นเด้อนั่นดอกนึง
ให้ยาย
ขาใหญ่
โอ้ยเน่า
ครับขาจะโกนจังหน่อยเนาะ
นี่เอ้ย
ผู้ละเครื่องตาไปแล้วหุ่น หุ่นนะ
เต็มอาญะ
หุ่นนะหุ่นนะผู้ละเครื่องตาแล้ว หุ่น
ไป โอ้ยเด็ด โอ้ยอีกแล้ว แดงขาลาย โอเค
ต่อใหม่ก็มีนะ
โอเค บักเคียเนาะอยู่ใต้ต้องคือสิหลาย อุ้ยเป็นผูดอกหนึ่งไอ้
แม่น
ว้าพออีหยัง บ่
พอแล้
เย
ว
้
งามแห้งเนาะ
นั่น
ดมเห็ดแล
งามแห้งไหม้
ว
สุดยอดมา
ตาแสบแห้งขนาดเลย
ดอกไง
โอ
อ่อนๆเลยเนาะ
้ย
ดอกไงพุ่นเนาะ
อืม
เป็นเหงาเป็นเหงา
โอ้ย
เป็นตัวใกล้เด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นแถวเลย
เก็บไปเก็บไป
เอา
งามแห้งโอ้ย
เดี๋ยว
หมอปลาอะไรเห็นไหม
เอาเกือบกูละเกือบเต็มตาแล้ว
อุ้ย หมอแบดมัน
สามดอก
สามดอก อุ้ยสี่ดอกแล้วหน่อย
ล่าบ่
เออ
โอ้บอกแล้วครับผม มันเป็นแดงแดงขาลาย เป็นแถวเลย น่าจะเห็นเนาะบางไม่ต้องเนาะ
ดอกหน่อยมันเน่าแล้ว โอ้ย งามแห้ง โอ้ยเน่าหมด อยู่ใต้ต้องพี่ไกลเด้อ ไว้
แดงชี้พี่น้อง
ยังพอได้เก็บอยู่เนาะพอได้เล่มอยู่
โอ้แมน พี่ข้างหลังน้ำหน้าพี่
โอ้โหงาม พอได้แกงอยู่เนาะนี่แหละแกงแซ่บแกงหวาน
นี่
นิดหน่อยเพิ่นก็มีดอกเนาะ แต่ว่าขาเพิ่นน้อย
คุณได้ครับคุณได้ครับ
โอ้ยยังเขาตา โอ้ยงามอยู่เด้
เปื่อยที่หมดเนาะ
พอได้แกงอยู่เนาะ
กำลังเริ่ม
เอาพริกเขาเกลืออยู่ ดอกนึง
แดงข้างในตัวน้อย
โอ้ย
เดี๋ยวต้องกบไป
นี่ นั่นพี่
โอ้ ขา
โอ้ย หนักแน่
งามแฮงเนาะ
โอ้ย ว้าย ไม่ไหว
พลาสติก นี่คือเขากำออก
ออกแล้ว ชนิดนี้ออกแล้ว โอ้ย มาได้จ้ะ มา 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 มา
อุ้ย เขากำ
โอ้ เขากำเนาะ เขากำเนาะ เอิ้นอีกแบบหนึ่งก็คือฉก เอิ้นอีหยังล่ะไอ้บัว
ต้นไม้ติ
ต้นไม้นะ เอาเด้อ เดี๋ยวใส่ถุงมือใส่
โอ้ เอาเป็นหมู่กัน
อีหยังล่ะ นี่ อีหยังล่ะ ลูก นี่ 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 ดอกนี่
นี่ขา นี่นะ ต้นไม้ก็มี
กำลังขึ้น กำลังขึ้น โอ้
เห็ดนี่ก็รสชาติหวานเหมือนกันเนาะ สักเดือนเนาะ
ต่อ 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 ต่อ
ตามมาไปดีแล้ว
แกงขาลาย
แต่ของปี 68 ครับผม
ว้าว
ขึ้นดิ ดอกสองมาแล้ว เห็นแล้วพุ่น ไหน ต้นไม้ เอาเก็บดอกนี้ก่อน
แม่น
แม่น นี่ดอกสองนี่
นี่ดอกสอง
นี่ขางต้นไม้นี่เปิดขึ้น
นี่ เอ้า ตัวนี้น้อย ตัวนี้
อุ้ย
เขาน้อย ตัวนี้เขาน้อย ตัวนี้เขาน้อย นี่ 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 อันนี้บ่แม่นเขา นี่เขาใหญ่เด้นี่
แม่น
นี่เห็นบ่
เก็บเขาน้อยก่อน
ปิดก่อน
อย่าปากดังเด้อ
อย่าเว้าดัง เป็นยังหน่อยแล้วนี่ เนาะ เห็นซะไหม
อ่อนอยู่
แม่น
ออกจากป่าแล้วครับผมมื้อนี้พี่น้อง
มาค่ะ
มีธุระเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้ะ
มีธุระต้องไปก่อนเที่ยง
แม่นค่ะ
มีธุระครับผมมื้อนี้
อันนี้ยอดได้ยอดหมานของเสาร์วันที่ 21 เมษายน 2568 เด้อจ้ะ
ครับผม
ก็สิ
ไปแบบฟ้าวๆ มื้อนี้พี่น้องเก็บแบบฟ้าวๆ
อันนี้ก็คือออกใหม่
แม่น
อันนี้ออกใหม่ อันนี้ออกใหม่
พี่น้องก็สิว่า อื้อ คือได้หลายแฮงแท้นี่ แม่นบ่สาวเดือน ก็สิบอกพี่น้องว่าส่วนมากสิเก็บบ่ได้ถ่ายเด้อครับผม เก็บแบบฟ้าวแฮงมื้อนี้
แม่นจ้ะ เก็บ
ยังบ่ทันธุระ ไป เดี๋ยวรอติดตามต่อพี่น้อง มื้ออื่นเห็นหยังสิออกเนาะ แต่ว่านี่แหละ แดงขาลายเนาะ
ลืม พี่น้อง ลืม ลืมจ้ะ นี่ได้แล้ว
ละโงก ละโงกก็ขึ้นแล้วเด้อครับผม
สาม <laughs> สามจุ่ม
เริ่มขึ้นแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
มีเอฟซีเพิ่นได้หลายอยู่เนาะ แม่น หลายคนอยู่เนาะ ละโงกเนาะ แม่น แล้วแต่เขาถึกจุดแล้วครับผม
แม่น
เห็ดแดงก็กำลังขึ้นใหม่อยู่ พอได้อยู่ เป็นโฮม เป็นโฮมเนาะ
แม่นค่ะ ถือว่ามาใกล้คุ้มบ่ บ่คุ้มดอก
แม่น ต้องฮู้ฮ่มนำ
แม่น ถ้าฮู้ฮ่มน่ะ
เข้าใกล้เข้าลึกจังซี่
แม่นจ้ะ
บางจุดต้องเอามอไซค์เข้าไปเด้อครับผม
แม่นค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวไปธุระกันครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า